นกป่า นกพะเนียดป่าตาประวัติ มีอยู่สองตัวพี่น้องไม่ได้ต่อเสียหรอก แต่ว่าคึกคักเก่งคัก อันนี้ที่จะเลื่อยหลายแล้วครับผมนี่ นี่ครับ ที่จะเลื่อยหลายแล้ว จะได้เกือบร้อยแล้ว เป็นนกนกพะเนียดครับผม ผมอยู่นี่ผมไม่ได้เล่นนกพะเนียด ผมเล่นแต่นกดินผมไม่เคยต่อนกพะเนียด เอาไว้ในบ้านบ่ใช่อยู่หน้า อีกตัวหนึ่งท่านได้ฝึกพี่น้อง แต่ผมผูกขาไว้แต่ว่านกป่าเลยครับ ผมท่านได้ฝึกดอกได้ขวบกลัวหรอกผมไม่ได้ฝึก พ่อฝึกก็ละผมไม่ได้ฝึกพี่น้องนกพะเนียด ครับผมตาประวัตินกต่อ Channel ครับผม